สวัสดีครับ วันนี้จินจะมาบอกว่าจินได้รับรายได้จาก YouTube แล้ว มันก็จะยิ้มกว้างๆหน่อย ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ผู้ติดตามหรือผู้ที่ชมคลิปนะครับ ที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้จิน รวมถึงข้อคอมเมนต์ต่างๆนะครับ จินก็จะนำมาปรับปรุงและแก้ไขสำหรับเงินก้อนแรกก็ไม่ได้มากมายอะไรมากนะครับ แต่มันก็เป็นก้อนแรกที่ยิ่งใหญ่และก็ดีต่อใจ เพราะว่าทำให้เรามีกำลังใจในการทำ YouTube มากขึ้น เอาละครับ พูดถึงเงินก้อนแรกจินเอาไปทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ เช่าบูชาพระนาคปรก อันนี้ไม่ต้องบอกว่าเกิดวันอะไรชัดเจน อันนี้วันเสาร์ เหตุผลที่ต้องเช่าบูชาพระนาคปก เพราะว่ายายแต๋วพูดว่าถ้าได้เงินจาก YouTube เอาขึ้นหิ้งบูชาโลดเด้อ อาการประมาณว่ามันคงได้เงินยาก และมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ ก็แนะนำบอกว่าให้เอาไว้บนหิ้งและก็บูชา จินก็เลยทำตามแม่ครับ ทำตามแม่แล้วจะดีครับ แต่การที่จะเอาเงินไว้บนหิ้งบูชา มันก็ดูแปลกๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจากเงินน่ะมาเป็นพระองค์นี้ครับ เวลากราบไหว้ก็จะได้นึกถึงโอ้นี่เงินก้อนแรกในการทำ YouTube ของเรา ไว้บนหิ้งไว้กราบบูชา พระองค์นี้จินก็ให้พระอาจารย์แต๋วเจ้าอาวาสวัดบ้านนาดีที่จินเคารพนับถือ ให้ท่านเปิดเนตรปลุกเสกให้ แล้วก็จัดเงินส่วนหนึ่งร่วมทำบุญก็มีการทำบุญบ้างหลังจากได้พระองค์นี้แล้วนะครับ ที่สองจินก็ไปเช่าหนังสือที่เราสนใจและอยากได้ก็คือหนังสือนี้ครับ สังครับ มหาสังในหลากมิติ ก็เป็นสิ่งที่เราสนใจ และก็เราก็อยากได้เก็บมาดูมาอ่าน แค่ดูภาพก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ เอาให้ดูภาพบางอย่างในนี้ สวยมาก หนังสือดีภาพคมชัด อันนี้สิ่งที่แถมมา อันนี้ก็ดีต่อใจอย่างหนึ่งก็คือ หอยเบี้ยครับ เขาแถมมาให้ ก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้ของแถม นี่หอยเบี้ย เห็นอย่างนี้ อันนี้ถ้าพูดถึงว่าหอยเบี้ยในสมัยอดีตก็คือเป็นเงินอย่างหนึ่ง ถ้าไปสืบค้นในสมัยโบราณนะครับ ก็เป็นเงินเบี้ยเนี่ย ทุกวันนี้ยังใช้คำว่าเบี้ยอยู่เลย หรือบางคนก็เอาไปทำพิธี ก็คือเขาเรียกเบี้ยแก้ ไปศึกษาดูนะครับ เบี้ยแก้ไว้แก้คุณไสยแก้มนต์ดำ แต่ว่าเราก็ต้องไปให้เกจิอาจารย์อะไรเงี้ยทำพิธีปลุกเสกให้ ถือว่าได้มาก็ถือว่าเป็นของดีแล้วกัน ถือว่าก็โอเคเนี่ยเป็นของแถมที่ถูกใจ และถ้ามีโอกาสที่จะได้ บูชาสัง หรือว่าบุญสัมพันธ์กันกับสัง ก็จินก็คงหวังว่าจินก็ อาจจะมีโอกาสได้บูชาสังสักหนึ่งของมาเป็นของตัวเอง ข้อที่3นะครับ จินก็ แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำเซอร์ไพรส์ให้ยายนางและยายแต๋ว ก็ติดตามดูคลิปนะครับ
อ่ะยายนาง
อะไร
เงินรายได้จาก YouTube
อ้า
ได้จักบาท
<laughs> บ่ เด้อได้อะดิ
ยายต่อ
ฮะ
รวยรวยรวย
เงินจะได้จาก YouTube ครับ แบ่งปัน เก็บไว้หิ้งบูชาเด้อ
บ่โอ้ยได้บูชาแท้แน่บูชาแน่แน่
บูชาไว้ซะก่อนแล้วยังบ่ใส่เลยโอ้
เออ
บ่
ป้า
เอาฝากให้ตัวตัวด้วย
เอา แต่ตะตุ้ยบ่นี่โอ้ที่ได้สองได้สองใบ
ยายแต๋ว
บูชาซะก่อนแล้วยังบ่ได้ใส่เดี๋ยวบ่ใส่เลย
เออสิบูชาเลยสิบูชาเออขวัญถุง
ขวัญถุงขวัญถุงขวัญถุง
เป็นไงบ้างครับ หลังจากดูคลิปแล้ว นั่นแหละคือการเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากรายได้จาก YouTube ให้กับบรรดายายนางยายแต๋ว <laughs> ได้ดีใจ และก็คงไม่คาดคิดว่าจะได้ <laughs> คราวนี้จินก็อยากรู้ว่ายูทูบเบอร์ท่านอื่นๆ เอาเงินที่ได้จากก้อนแรกเอาไปทำอะไรกันบ้างครับ มาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังกันได้นะครับ ส่วนยูทูบเบอร์ที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ หรือว่ายังไม่ได้รายได้ ก็อย่าเพิ่งย่อท้อนะครับ จินเป็นกำลังใจให้ และก็ทำต่อไป ทำคลิปให้มีความสุขนะครับ ทำคลิปในสิ่งที่คุณชอบ และก็สนุกกับมัน อย่าไปเคร่งเครียดมาก เดี๋ยวความสำเร็จก็มาถึงครับ คอยเป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับคลิปนี้จินก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ